ปฏิบัติการฟ้าสางนะครับเด็ดปีก คนโกงนะครับ อันนี้เปิดประตูแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไป ตรวจค้นนะครับ และนำหมายจับแสดงให้ดู นะ ดีเลย หลวงพี่มาอยู่ในบ้านด้วยฮาเลยครับทีนี้ หลวงพี่ไม่จำวัดหลวงพี่มาจำบ้านแล้ว มีพระด้วย งามไส้แล้วหลวงพี่ ว่าไงพี่ปอน
เชิญเจ้าหน้าที่ครับ
เชิญเจ้าหน้าที่ตม.กับจัดหางานครับ หลวงพี่ไทยหลวงพี่วัดไหนอะ พี่ปอน ก็มาต่อนะครับปฏิบัติการฟ้าสางนะครับเด็ดปีก คนโกงนะครับ อันนี้เปิดประตูแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไป ตรวจค้นนะครับ และนำหมายจับแสดงให้ดู นะครับ ซึ่งผู้เสียหายยืนยันนะครับว่ามีตำรวจ ระดับสารวัตรนะครับเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการหลอกลวงพี่น้องแรงงานต่างด้าวจำนวน500กว่าคนนะครับ ซึ่งความเสียหายมูลค่าก็เกือบ7 ล้านบาทนะครับ ก็เรามาทำงานแต่เช้านะครับ เดี๋ยวช่วง 10 โมงก็จะไปที่โรงพักเมืองสมุทรสาคร ไปเรื่องของหมอที่ทำคลอดลูก เสียชีวิต3รายซ้อนนะครับ ก็จะเป็นภารกิจอีกภารกิจหนึ่งที่เดี๋ยวจะต้องเสร็จจาก นะครับ เคส นะครับเคสนี้ นะครับ แล้วก็บ่าย ก็ไปที่สคบ.เพื่อไปไกล่เกลี่ย ผู้เสียหายที่เป็นเด็กกับห้างดังนะครับ วันนี้ภารกิจเรามีทั้งวันในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่เดือดร้อนนะครับอันนี้เป็นแรงงานต่างด้าว จำนวน500กว่าคนที่ถูกฉ้อโกงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็คง มีแรงงานต่างด้าวนะครับมารออยู่ที่หน้าสภ.เมืองสมุทรปราการจำนวนมากนะครับก็ ทุกคนกำลังเดินทางมาเพื่อ จะเอาตัวผู้ต้องหานะครับ ไปที่สภ.เมืองสมุทรปราการ นะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตม.เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ ของชุดสืบของ โรงพักเมืองสมุทรปราการกรมการจัดหางานนะครับกำลังเข้าตรวจค้น นะครับตรวจสอบ เอกสารต่างๆที่ ส ผู้ต้องหารายนี้ได้ทำการยึด ของแรงงานต่างด้าวมาจำนวนมากกว่า500 คนนะครับ ปฏิบัติการภารกิจในเช้านี้นะครับเราเดินทาง นะครับจุดนัดพบตั้งแต่ ตี 4:30 นะครับ ซึ่ง บุคคลคนนี้เนี่ยเคยมีคดีหลายคดีแล้วครับที่ ถูกจับหลายครั้งแล้วก็ แอบอ้าง ตำรวจแอบอ้างนักข่าวนะครับ ซึ่ง เราไม่สนนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็โทรไปหา นะครับสารวัตร นะครับที่อยู่ในขบวนการนี้ก็ อ้างว่าเคยทำงานร่วมกับผมผมบอกแล้วว่า ผมไม่สนนะว่าจะเคยทำงานร่วมกันไม่ทำงาน แต่เราจับอย่างเดียว นะครับ เรามีหน้าที่จับอย่างเดียว ตำรวจระดับไหนเราก็ไม่สนนะครับ ใหญ่แค่ไหนเราก็จับ นะครับ ไม่มีความเมตตาปราณีกันแล้วเมื่อคุณ นะครับกล้าฉ้อโกงประชาชนเราก็ มีหน้าที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนแล้วก็ทำหน้าที่ นะครับ ช่วยเหลือ เหยื่ออาชญากรรมของเราทุกราย แต่งานพวกนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าอยู่ระหว่างการต่อใบอนุญาตซึ่ง ถูกสถานที่แห่งนี้นะครับทำการหลอกลวงว่า สามารถ นะครับต่อใบอนุญาตทำงานให้ได้แต่สุดท้ายทำให้ไม่ได้แล้วก็ มีการเรียกรับเงินตั้งแต่รายละ 5,000 กว่าบาทจนถึง 17,000 นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี่ก็เป็นการ เอาเอกสารมาแล้วก็ไม่สามารถทำให้ได้นะครับ
จอดสวัสดี
มันดีพี่ เราไม่สนใจนะครับว่าจะเป็นตำรวจระดับไหนนะครับ จะเป็นผู้กำกับจะเป็นสารวัตรเราจับหมดนะครับถ้าทำผิดกฎหมาย อันนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะครับให้ดู ภารกิจในการ ปฏิบัติการฟ้าสางนะครับเด็ดปีกคนโกงนะครับ วันนี้เราก็ร่วมกับพี่ๆสื่อมวลชน นะครับหลายๆช่อง ก็ มีทั้ง เจ้าที่กรมการจัดหางานนะครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัด สมุทรปราการนะครับ อันนี้เรา อยู่ระหว่างการ นะครับ ตรวจค้น นะครับ ก็ ผู้ต้องหารายนี้ท้าทายเราตั้งแต่เมื่อคืนนะครับว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับ แล้วก็ บอกว่าแน่จริงมาจับได้เลยนะครับ เรา ขออนุมัติศาลออกมาจับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ก็ศาลจังหวัดสมุทรปราการก็ นะครับ เมตตาออกหมายจับและหมายค้นให้เรานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับในคดี ฉ้อโกงประชาชนแรงงานต่างด้าวจำนวน500กว่าคน นะครับแล้วก็ ดูว่าผิด การจัดหางานหรือไม่ทางนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายกำลังดำเนินการตรวจค้น ตรวจสอบ นะครับหลักฐานต่างๆ
ต้นให้ตัวไปรออย่าง
อย่างนี้ถ่ายทอดสดนะครับ ของเราเป็นการถ่ายทอดสดๆให้พี่น้องประชาชนดูนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจนะครับ
หายางอ่ะป๋า
ตั้งแต่เช้า
ตามหมุดน่ะ
นะครับเรา ทำงานกันนะครับ ปฏิบัติการฟ้าสางเด็ดปีคนโกง
ก็ตา มหมุดไงพอเข้า
นะครับ
ป้อมยามมาก็เลี้ยวซ้าย
เราเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า เราไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับแต่เราถ่ายรูปให้ดูได้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติการอยู่ นะครับ
นี่รันมิวสิกนี่เหรอ
ซึ่ง
รันมิวสิก
ต้องบอกเลยว่า นะครับ ถ้าเข้าไปก็อย่างที่บอกครับ เราก็จะถูกข้อหาบุกรุกนะครับ
ครับ
อันนี้ให้ดูการถ่ายทอดสดนะครับของเราสดๆนะครับ คือ จะอ้างไงก็ช่างครับนะ เดี๋ยวคุมตัวไปโรงพักก็จะมีต่างด้าวมารอรับ เราเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับ เราต้องอยู่ข้างนอกเพื่อ ไม่ให้โดนข้อหาบุกรุกนะครับ นะ ก็ หัวหมอไม่หัวหมอให้ดูนี่มีตาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาด้วย
อืม นึกว่าตอนเมื่อกี้
ครับ นี่เราถ่ายทอดให้ดูนะครับ ซึ่ง ปฏิบัติการนี้เรานำหมายค้นและหมายจับมา จับกุมผู้ต้องหานะครับ ที่ทำการฉ้อโกงแรงงานต่างด้าวจำนวนมากนะครับ
ยกคิ้วมายกคิ้วได้ประมาณนี้ ติดฟันฟันเลย มีแสงเดียวอยู่ซ้ายมือ โอ้ย
บ้านนี้เมื่อก่อนมีนักข่าวมานะกับปาเจโร่เข้ามาเนี่ย เจ้านายเก่านะ
ไปไกล ไปตาม
บ้านนี่แหละ บ้านเขาไง
ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็รู้เรื่องเองนะครับเพราะว่า คือ อ้างว่าสามารถต่อใบอนุญาตให้กับแรงงานต่างด้าวได้อมุปมิตให้กับ แรงงานต่างด้าวได้นะครับ
จริงเปล่า
เข้าใจไหมกูไม่ได้ขอให้แดกนะ
จริงเปล่า จริงเปล่า
เดี๋ยวปากแตกกับมึง
กลัวที่หายเลยพูดอะไรห้องประชาสัมพันธ์ไว้อะ
ไอ้นี่อีกคนนึง
เออเอาไปเลย
พี่ปอนเจอเอกสารป่ะ เอกสารเยอะไหมล่ะ
อยาก ให้ตำรวจถ่ายคลิปข้างในได้ไหม
เดี๋ยว ไม่ได้ยึดยังไง ไม่ได้ยึดทำไมไม่ต่อให้เขา นี่นะเขาน่าจะมีเจ้าหน้าที่ถ่าย คลิปวิดีโออยู่
ใช่ไหม ยาวเกินนะ
พี่ปอน มีคนถ่าย วิดีโอปะ ถ่ายวิดีโอให้หน่อยพี่ อ่ะ แล้วเจอเอกสารปะ เจอเยอะไหม
ถ่ายแนวนอนอะ ถ่ายแนวนอน
แล้วข้างบนพี่ต้องขึ้นดูข้างบนด้วย ข้างบนมีอะไรปะ นอน
พระเป็นใครอะพระ
แล้วพระ พี่ปอนพระเป็นใครอะ อะ ลุงเรืองบุญอะ แฟนลุงไอ้ลุงเรืองบุญอะ สารวัตรไอ้ลุงเรืองบุญนะ แล้วไม่ ไปจำวัดเหรอ ไม่มานอนวัดอ่ะ เจอตาเปล่าพี่ ตาประทับไม่เจอ เราฝน ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่3หลังจากที่ควบคุมตัวไป นะครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ